สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พื้นที่รังสิตนะครับ ฝนตกหนักที่สุดเลยนะครับ หนัก วันนี้หนักยิ่งกว่าวันที่6และวันที่8อีกนะครับ หนักกว่าทุกครั้งที่เรา เคยเห็นมาเลยนะครับ วันนี้หนักมากๆครับ โอ้วันนี้ฝนตกแล้วก็ลมแรงมากครับ ดูครับ นี่ขนาดตอนกลางคืนนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นเม็ดฝนค่อนข้างใหญ่นะครับ เม็ดใหญ่แล้วก็ ตกหนักมากครับ ดูนะครับ วันนี้ผมยอมรับเลยครับว่าหนักกว่า วันที่6แล้วก็วันที่8ที่9ที่ผ่านมานะครับหรือว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ว่า จะมีน้ำท่วมกันหลายๆพื้นที่นะครับ วันนี้รังสิต หนักจริงๆครับ ผมกล้ายืนยันได้เลยครับว่าวันนี้หนักที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมได้ทำคลิปมานะครับ นี่ขนาดตอนกลางคืนนะครับแต่ว่า ดูจากน้ำนะครับด้านล่างเริ่มจะขังแล้วนะครับ ต้องขอให้หยุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตกอย่างนี้มาหลายๆชั่วโมงรับรองท่วมแน่นอนครับ โอ้โหหนักจริงๆครับคุณผู้ชม เม็ดใหญ่มากๆครับ เริ่มเบาลงแล้วครับ เมื่อกี้หนักมากครับเปียกไปหมดเลยครับ ค่อนข้าง เสี่ยงพอสมควรนะครับ ถ้าตกมาอย่างนี้ ติดกัน2 ชั่วโมงรู้เรื่องเลยครับ นี่นะครับสถานการณ์สดๆพื้นที่รังสิตนะครับคลองสองธัญญะจังหวัดปทุมธานีนะครับ ฝนตกหนักจริงๆครับ หนักที่สุดในรอบเดือนก็ว่าได้นะครับวันนี้ ดูนะครับ นี่ถ้าเป็นกลางวันนะครับจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ แต่นี้เป็น เวลาตอนกลางคืนนะครับ ดูนะครับ ตกหนักจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะพยายามจะแพนกล้องไปในจุดที่มันสว่างหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นพื้นที่มืดตัวกล้องยัง ไม่สามารถจับภาพ ตัวเม็ดฝนได้นะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมยืนยันได้เลยครับว่าตรงนี้พื้นที่รังสิตคลองสองตกหนักจริงๆครับ หนักกว่า อาทิตย์ที่แล้วมากๆนะครับ ยังไงแล้วต้องมาดูกันนะครับว่าจะ ตกหนักแบบนี้นานกี่ชั่วโมงนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ เพราะขณะนี้เอง ตัวพื้นที่บางจุดนะครับของรังสิตขนาดฝนไม่ตกมา 5-6 วันแล้ว น้ำก็ยังขังอยู่นะครับแต่ขังไม่มาก แล้วของใหม่มาเติมนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับ น่าจะเพิ่มปริมาณน้ำขังบางจุดได้อีกนะครับตรงนี้ เราต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่นะครับ เพราะตอนนี้รังสิตเองก็เป็นพื้นที่หนึ่ง ที่เสี่ยงที่จะน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับปกติจะไม่ บนถนนแทบจะไม่มีน้ำนะครับตอนนี้เริ่มจะมีน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องบินจะ landing ที่สนามบินดอนเมืองแสดงว่าพื้นที่ดอนเมืองตอนนี้ ฝนน่าจะตกไม่หนักมากนะครับเพราะเครื่องสามารถ landing ได้นะครับ แต่ตอนนี้นะ พื้นที่รังสิตคลองสองนะครับ หนักจริงๆครับ สังเกตได้จากตัวเม็ดฝนนะครับ นี่นะครับหนักนะครับ ตอนนี้เริ่มเบาขึ้นแล้วครับ เบาลงหน่อยนิดนึงนะครับ เราต้องมาลุ้นกันว่าไม่ให้มันตก ติดต่อกันหลายๆชั่วโมงนะครับไม่งั้นน้ำท่วมแน่นอนครับพื้นที่รังสิตแล้วก็กรุงเทพนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นด่านปราการสุดท้ายเลยนะครับที่น้ำจะเข้ากรุงเทพนะครับ เพราะพื้นที่รังสิตเองก็ติดพื้นที่พวกดอนเมืองนะครับสายไหมนะครับเขตกรุงเทพนะครับ ขออย่าให้ซ้ำเหมือนกับปี54เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตสถานการณ์ให้อีกทีนะครับว่า หลังจากนี้แล้วฝนจะตกหนักอีกหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ